ได้มีโอกาสมากล่าวความยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ สถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับ ในสาขาหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ขอ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นวันดีนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ทุกท่านจะได้รับสิ่งดีๆในการที่เข้ามาเรียนรู้หลักสูตรครูสมาธินะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ สำคัญมากสำหรับชีวิตนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็คือโดยประสบการณ์ ผมย้อนหลังไปประมาณหกเดือนนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้รับโอกาสเหมือนกับทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาที่สถาบันแห่งนี้ ตอนแรกก็ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ตัวเองจะต้องมานั่งเรียนเนี่ยหกเดือนเนี่ยตัวเองจะสามารถเรียนได้ต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ แล้วก็การตัดสินใจตอนนั้นที่เข้ามาก็คือ วันปฐมนิเทศวันนี้ ก็ตัดสินใจเข้ามาเรียนเลยนะครับ แล้วก็โทรมาสมัครเรียนเลย นะครับ แต่ก็เหมือนกับทุกท่านที่เข้ามานะครับ บางคนอาจจะมีความแบบ บังเอิญหรือมีความตั้งใจ หรือบางคนอาจจะมีเขาเรียกว่ามีการฝึกสมาธิมาบ้างแล้ว เหมือนผมเนี่ยคือเคยฝึกเคยนั่งสมาธิกับหลวงพ่อ ตามวัดนะครับ แล้วก็ไปปฏิบัติเป็นคอร์สอย่างนั้น แต่พอเราปฏิบัติแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนมี question mark บางอย่าง คำถามบางอย่างที่อยู่ติดใจอยู่ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ สอบถามกับพระอาจารย์นะครับ เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างนะครับ ไม่สะดวก ก็ทีนี้ก็เลยมีความติดใจมาตลอดนะครับ สิ่งที่ติดใจตอนนั้นมาผมก็ ทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอีก จนกระทั่งเมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมสงสัย นะครับ ผมก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ ที่ หลวงพ่อ ทำหนังทำคู่มือทำหลักสูตรตัวนี้ไว้ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะฮะ สิ่งที่ผมสงสัยก็คืออยู่ในนั้นหมดเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่านะฮะหลายๆท่านก็เคยปฏิบัติมาหรือว่ากำลังแบบค้นหาอยู่ ถ้าเกิดว่าวันนี้คือเป็นวันดีแล้วที่ได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตรวันนี้ ทุกท่านก็จะได้รับ สิ่งดีกลับไปเพื่อไปปฏิบัติ แล้วก็ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยากให้ทุกท่านมีเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับ หลักสูตรซึ่งเป็นแก่นของศาสนาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ทางพี่เลี้ยงแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาแล้วจะจะสัมผัสเองได้นะครับว่าจะเกิดความประทับใจแล้วก็เกิดความผูกพัน ซึ่งพวกเรายินดีที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือให้ทุกท่านนะครับ ก็แล้วก็สำเร็จนะครับตามความตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอใช้เวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ